พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนก มิตรภาพติดปีก คบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้น มิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ เป็นตัว ที่ เป็น ลงยาร้อนตัวแรกของจ่า
อืม
อืม
ครับผม ตัวนี้ผมได้มาโดยการที่ว่า ผมไปซื้อต่อจากเขามาเพราะว่ารู้ว่าจากปากจ่าว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็นงานลงยาร้อน
อื
อ๋อ
ม
ลงยาร้อนหมายความว่าเหมือนกับลงยาในหน้าหน้าปัดนาฬิกา
อ่าครับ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 งานจิวเวลรี่
อ่า งานนี้จะทำยากกว่า
งานจิวเวลรี่
ลงยาเย็น
อืม
ครับผมเพราะว่าพวกนี้เนี่ย การกรรมวิธีเนี่ยมันต้องใช้ไฟ
ความร้อน
ครับ
เข้าไปทำเพราะ
เผา
เลี้ยง
ว่ามันทำแต่ละจุดเนี่ยมันยาก
อืม
นี่เป็นตัวแรกเลยของงานจ่าธงชัย
อืมแต่พี่ยุทธพอรู้ว่าเขาสร้างตัวนี้ขึ้นมาไปอยู่ที่มือนึง
ครับผม ครับผมก็เลยตามเก็บ
ก็เลยตามเก็บ
ใช่ครับ
ยอมไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> ลายจริงๆแล้วเก็บไว้ในกล่องด้วย
อันนี้ แฟนพันธุ์แท้จริงๆใช่ไหมของจริงเลย
อืมใช่ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ว่าตะขอจ่าธงชัยอยู่ในมือนี่ไม่ไม่น้อยไปกว่าใครฮะ
เยอะมากครับเยอะมาก
หรือว่า
ก็
จริง
ส่วนหนึ่งก็แบ่งปันให้กลุ่มผู้เล่นที่เขาอยากจะ อนุรักษ์อยากจะศึกษา
อ๋อใครสนใจก็สอบถามดูได้
ก็ถ้าผมมีสองตัวผมก็จะแบ่งออกตัวนี้เป็นงานที่จ่าธงชัย สร้าง ขึ้นมาให้ผมโดยเฉพาะ
อืม
เขี้ยวนี่เอาจาก เส้นทองทองเหลืองครับไปปั่นเจียให้เป็นเขี้ยว
อืมอืมอืม
ๆอ
เขี้ยวจะแหลืม
ม
ความคม อันนี้คือหยกพอดีบังเอิญจ่าเหลืออยู่อันนึงก็เลยทำใส่มาให้ผมชุดนี้
อืม
อืม
ครับผมไอ้ที่พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเพชรรัสเซีย
ซีแซด
ครับผม
ฝีมือละเอียดมากครับ พญานาคเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของหนองคายเลยอ่ะ
อันนี้ก็หนึ่งในเมืองไทย หนึ่งหนึ่งหนึ่งในเมืองไทย
คือมีตัวเดียวเลยอืมครับผม
หนึ่งในสยาม
สวยงามจริง
นี่นี่ชิ้นนี้ก็หนึ่งในสยามเหมือนกันครับ
อืม
เพราะว่า แกทำให้กับคนที่ชื่นชอบงานของแกโดยตรง
อื
ครับ
มเยอะ
ครับ
อันนี้มาถึงตะขอตัวหนึ่งนะครับก็คือตะขอมังกรตัวเล็กของจ่าธงชัยซึ่งพี่ยุทธบอกว่าอยากจะมีการแนะนำให้การดูตะขอตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างจะมีของเทียมมาในตลาดเยอะมากนะครับผมก็คือเดี๋ยวเรามาดูรายการเราแล้วเผื่อจะได้มีความรู้กันต่อไปด้วยนะครับก็คือตัวนี้ให้พี่ยุทธแนะนำนิดนึงครับผม
เยอะมากครับ ตัวงานของจ่าธงชัยนะครับ เหล็กตอก ถ้าเป็นยุคเก่าๆเนี่ยมันจะเด็กตอกเป็นตัวกลมแล้วก็ตัวกลางเนี่ยมันจะมี มีคล้ายๆหมุดตอกลงไป
อืม
มันเหมือนกับสร้างเป็นมิติออกมา
อืม
ซึ่งเหล็กตอกตัวนี้ น้อยคนที่จะสร้างเครื่องมือชิ้นนี้ออกมา ก็เลยทำให้การก๊อป ค่อนข้างลำบาก
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก๊อปสมัยใหม่เขาก็คือว่าเอาไปก๊อปในลักษณะก๊อปเหวี่ยง เหวี่ยงโลหะมันก็ทำให้ค่อนข้างที่จะคล้ายของต้นแบบ
อืม อืม
แต่ว่าความตื้นลึกหนา ของของของเหล็กตอกมันจะไม่เหมือนกับตัวแท้
ครับ
ตัวแท้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือการตอกมันจะไม่ได้อยู่กับที่
อืม
มันจะแบ่ง แบ่งสเกล ออกมาแต่ละชิ้นงานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทุกตัว ครับผมเพราะว่าเขาเหมือนกับด้นสดเลย ตอกสดเลยมันไม่เหมือนกับว่าก๊อป จุดไหนมันก็คือจุดนั้นมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ อ่าพวกนี้ แล้วก็ของจ่าธงชัยเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือจำปา
จำปาครับผม
จำปาจะเป็นลายตะข่าย ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปทำเลียนแบบกันเยอะครับ
ผมจะบอกเลยนะครับว่าแท้ไม่แท้ อยากรู้ง่ายๆก็คือ มีของปลอมหรือเปล่านะครับ
ศึกษา
ใช่
ครับผม
พอมีของปลอมอยู่ในมือปุ๊บพอเราไปเห็นของแท้เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อของกูอ่ะ
ปลอม
ไม่
แต่จริงๆนะครับคือการหลักการดูตะขอหรือดูอะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะรู้ตัวไหนแท้หรือไม่แท้เนี่ยนะครับแนะนำว่าควรจะลงทุนหาของแท้ไว้ในมือสักตัวหนึ่งแล้วมันถึงจะดูรู้ถ้าไม่งั้นไม่มีทางดูรู้ว่าว่าอันไหนแท้อันไหนไม่แท้ครับ
ใช่ ใช่สำหรับสำหรับคนที่สนใจหรืออยากจะเก็บของพวกนี้นะครับผมแนะนำคือให้ไปถึงตัวคนเก็บจริงๆเลยพี่ยุทธอย่างเงี้ยแล้วก็มา
ใช่
ครับ
ขอความรู้กันได้
ได้ครับ
หรือว่าไปถึงมือช่างเลยถ้ามีโอกาสนะฮะก็จะได้ได้ได้รู้เกี่ยวกับประวัติ การทำหรือความเป็นมาที่ที่ท่านเขาทำมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เงินของท่านนะครับ แท้ฉะนั้นคือเวลาจะศึกษาหรืออะไรของพวกเนี้ยก็ต้องใจเย็นๆเนาะเพราะว่า
ใช่ ไม่ต้องรีบ
ใช่พวกนี้ของมันมีมูลค่าสูง อืมมาอีกหนึ่งตัวเลยไม่ได้คุยกับพี่เจตตัวเนี้ย
ไก่ใช่ไหมนะคิดอยู่เหมือนกันเลย
ครับ
มีอยู่สองตัว
ตัวนี้
ไก่สามหางครับมีเยอะครับ
ส่วนใหญ่จะคาอยู่บนกรง
ใช่
เยอะครับ
อันนี้อันนี้อย่าบอกว่าอันนี้คือแค่จำนวนหนึ่งเนาะที่ที่ไม่ได้ติดกรงที่ติดกรงอยู่นี่เป็นสิบนะฮะหลายสิบด้วยเป็นฟอร์มเดียวกันนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมก็เรียกไก่สามหาง
เป็นสามหางนะฮะ จะบอกเพื่อนๆว่าดูตรงนี้ดิสันตรงนี้ คือแบบ
หนามาก
โคตรหนา คือฉลุมือนี่คือเมื่อยนะเมื่อยนะมันเป็นโลหะ
หนาจริง
ครับ
ทองเหลืองอะแท้
จริงๆอ่ะถ้าเกิด
น่ารัก
มาดูของแท้อย่างเงี้ยแล้วอ่ะแล้วไปเจอของเทียมในตลาดเนี่ยรู้ง่ายมากเลยนะแค่ความหนาของตัว
อืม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 
ใช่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 
ทองเหลืองนี่ผิดกันเลยคนละเบอร์เลยครับผมว่า
ใช่ครับ
ก็จะมีช่างบางบางบางช่างนะฮะที่ผมเคยเห็นก็ จะมีเอา pattern ของอาจารย์เนี่ยไปไปก๊อปบ้าง
ครับผม
ใช่
เป็นช่างงานมือนี่แหละ ก็แต่ว่าลายพวกลายตอกลาย ตีนหรือการฉลุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ไม่เหมือนกันเนาะ
ทำออกมาก็ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนฮะไม่เหมือน
เพราะว่าเอกลักษณ์ของของของงานช่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ที่เราเรียกกันว่าลายมือ
คือ
อืม
เหล็กตอก เหล็กตอกเฉพาะเหล็กตอก ทำออกมามันก็ไม่เหมือนกับ
อืม
ต้นแบบ ต้นแบบงานเหล็กตอกของของเขาแต่ละตัวเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นเอกลักษณ์ตัวตนของเขาเลย
อืม
ตัวงานตอกเนี่ยมันจะเป็นเหล็กตอกที่ ทำไว้เพื่องานชิ้นนั้นโดยเฉพาะ
ครับผม
ระยะหลังที่ที่ทำงานออกมานะครับเป็นชิ้นงานโดยโดยตรง
อืม เนี่ยครับก็ไม่ธรรมดานะผมบอกเลยแต่แต่แต่ละชิ้นนี่คือ
ไม่ธรรมดาจริง
เขาเรียกว่าสร้างสรรค์แล้วก็ใช้ใช้ฝีมือใช้ แรงกายแรงใจในการสร้างผลงานนี้ขึ้นมาผมถือว่าเป็นงานศิลปะนะฮะแล้วก็เป็น สมบัติของบ้านของเมืองเราเลยนะ
ครับผม
เนาะ
ใช่ครับ
ๆจริงครับใช่เลยใช่เลย
ตอนนี้อาจารย์ก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับแต่ยังมีงานศิลป์ออกมาอีกครับ
ท่านยังทำอยู่ ยังทำฝีมือจริง
อืม สุดยอด
ทุกวันนี้ก็ยังรังสรรค์งานสวยๆออกมาเยอะ
แล้ว
ครับผม
ตะขออาจารย์เนี่ยเหมือนกับพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่แกอายุเยอะมากแล้วนะครับแกก็ยังพัฒนางานแกต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ แกจะเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง
อืม
อืม
แกจะ ลักษณะการดีไซน์แบบออกมาจะไม่ไม่ไม่ย่ำอยู่กับที่
ครับ
ครับ
จะลุดหน้าตลอด
อืม
ครับผมเดี๋ยวมีอีกชิ้นงานหนึ่งครับที่
ตัวไหนครับ
ที่ที่เป็น จุด เดี๋ยวนะ
อ่า
อืม
อันนี้
ตัวนี้
เราจะเห็นกันบ่อยในโลกโซเชียลเนาะ
ครับผม
อ่า เป็น สร้างขึ้นมาเก้าตัว
ครับ
จะให้บุคคลพิเศษไม่มีการซื้อขายแต่จะ
อืม
อืม
ให้ ให้เป็นเพื่อคนที่รัก
อืมเป็น Exclusive เท่านั้น
ครับผม นี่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 คือหนึ่งหนึ่งในชิ้นงาน
ครับ
ที่ไว้เทิดพระเกียรติในรัชกาลที่เก้า
ครับผม
เหมือนเป็นสมบัติแผ่นดินครับ
ครับผม
นี่แหละครับ
อืม
ผมบอกเลยว่าไม่ได้ว่าจะได้มาง่ายๆมีเงินก็ซื้อไม่ได้แล้วสำหรับตะขอตัวนี้นะฮะ
ครับผม อ่าตอนนี้ทั้งหมดมีอยู่เก้าตัว
ครับ
อยู่ที่ผมแล้วสามตัว
นั่นไงฮะ
แล้วจะตามมาอีกตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ใหญ่กว่านี้ที่ใส่ในกรงนกเขา
อืม
อาจารย์รับปากแน่นอนแล้วว่าจะส่งมาให้
ตามมาให้
ครับผม เพราะไม่ได้ง่ายง่ายๆครับก็มีงานต้นแบบอยู่
อื
มีก็ส่งมาให้ครับ
มอันนี้ก็คือแบบ อันนี้คือแบบเลขเก้านะต้องอย่างนี้เอง อันนี้คือแบบเลขเก้านะ
ดูไม่น่าจะได้ center นะครับแต่ว่าได้ใส่กรงจริงแขวนได้
ครับ
นี่ฮะ สุดยอด
ไอเดียความคิดของแกสร้างสรรค์มาก
อันนี้แกทำขึ้นมาเรื่องใน
อ่าเป็นเทิดพระเกียรติรัชกาลที่เก้าผมเองผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มา เพราะว่าเรื่องของเรื่องเราเรา ศึกษาและก็ชื่นชอบในผลงานของท่านก็เลยทำให้ผมเป็นของขวัญ
อืม ครับ อืม
ครับผม
ผมจะบอกเพื่อนๆว่าของพวกนี้นะครับผมถ้าใครไม่อินหรือว่าไม่ได้สนใจเนี่ยก็จะมองแค่ว่าเอ้ยมันคืออะไรเล่นอะไรกัน
มันคือธงเหลืองอย่าง
เออ พวกพวกมึงเล่นอะไรกัน แต่ผมก็จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะมันมีคุณค่ามันมีประวัติมันมีความเป็นมาแล้วก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมามีแค่วันสองวันหรือตามกระแส
ใช่ ใช่
พวกนี้คือมี
มันมีมันมานานมาก
นานมากแล้วนานมากจริงๆโอ้โหผมว่าเกินห้าหกสิบ
เด็กป๊อปมูนี่กี่ปี ใช่ไหม
ห้าหกสิบปี
หกสิบปีขึ้นอืม
เกินใช่ นั่นแหละฮะเรียกว่ามันเป็น เป็นประวัติศาสตร์ของผลงานศิลปะในบ้านเรา
ใช่ครับ
ที่เราที่แบบต่อให้ คนสร้างไม่อยู่แล้วแต่ผลงานยังอยู่ให้ให้ให้ได้ชื่นชมให้ได้
ใช่
ใช่ครับใช่
จดจำในฝีมือกัน
อ่าเป็นใบคำอวยพรภาษาจีนครับซึ่งใบนั้นได้มาทั้งหมด ห้าถึงหก แชมป์
โอ้โห
สนามไทยมาเลครับผม
ครับ
ระยะเวลาสิบกว่าปีที่เดินทางไปแข่งประกวดกง
อืม อืม
ถามว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายกับเรา
อืม
คือเราก็ไม่รู้ว่ากงของเราจะได้มาเป็นที่หนึ่งไหมแต่เราไปร่วมเพราะใจเรารัก
ครับ อืม พูดคุยพูดจาภาษานกไม่ว่าตะขอหรือกรงนกมิตรภาพติดปีกคบกันไม่ต้องมีชนชั้นพวกเราเป็นพ้องกันทางนั้นมิตรภาพติดปีก มิตรภาพติดปีก